โอเค สวัสดีครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาอยู่กับ map Unbox the Car กันนะครับผม ก็จะมาเปิดกล่องนะฮะ เปิดกล่องรถ ก็เดี๋ยวเริ่มจากตีอันนี้ก่อนเลย โอ้โห ตีช้ามากฮะ โอเค ได้รถตำรวจมานะฮะ แล้วก็อันต่อไปมา อุ้ยช้ามาก อ่ะเขาให้เรากด skip อ๋อ skip อันนี้ได้ เยี่ยมเลยฮะ เก็บตังค์มาก่อน มาที่ shop อัปเกรด มีอะไรเอ่ย มีให้อัปเกรดดาบนะฮะ อันนี้ให้อัปเกรดกล่อง ซื้อกล่องได้ โอเค เยี่ยมไปเลย อันนี้เป็น shop บุ้ยได้รถ legendary มาหนึ่งอันนะฮะ ทำ quest ได้ฮะ ไหนดูซิ อันนี้เรามีรถ Lamborghini อยู่นะฮะ เอามาวางไว้ฝั่งนี้ดีกว่า โชว์ฮะ โอเค รถ Legendary ฮะ Lamborghini ทำให้เราได้ วินาทีละ50 บาท โอ้โหใช้ได้ฮะ ใช้ได้ ไล่เก็บเงินก่อนเลยตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราเอาเงินไปอัพดาบดีกว่า จะได้ตีแรงๆกับชาวบ้านเขาบ้าง <coughs> โอเค ถึงที่อัพดาบแล้วก็อัพไปสักเวล 10 โอเค เดี๋ยวลองดูกล่องสิอ๋อซื้อมาสัก2อันนะ โอเค มาลองตีที่แรงขนาดไหน โอ้โห 3.5 เองเหรอ โอ้ผมนึกว่ามันจะแรงกว่านี้ อ๋อได้รถดับเพลิงมา1อันนะฮะ แล้วก็กล่องแมทริกเราฮะ โอ้โห ตีไม่เข้าจริงๆ เก็บตังค์ก่อนนะ เก็บตังค์ก่อน มี pilot อ๋อ เพื่อกลับมาตรงนี้ มี auto attack ฮะ ตีไปก็น่าจะไม่เข้าฮะ กดปิดไปก่อนเลย มา เดี๋ยวเราเอาตังค์ไปอัพดาบกันดีกว่า โอ้โห ดาบแพงมาก เก็บมา 3.5 เหมือนเดิม โอเคฮะใกล้ถึงความจริงแล้วตอนนี้ 1% แล้วฮะโอ้โหนานมาก โอ้โหผมนี่ดูชินจังจบไปหลายตอนเลยฮะ 0% แล้วฮะ เซิร์ฟเวอร์ crash ครับอุ้ยได้แลมโบมาอีกคันหนึ่งครับผม เอ้ยเป็นซุปเปอร์คาร์ระดับ epic นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก็เก็บเงินก่อนมา อ้าวมีอีเวนต์ด้วยนี่นะ ไปเดี๋ยวเราต้องจัดอีเวนต์กันก่อนนะฮะ อุ้ย มาตีอีเวนต์กัน โหแต่ใช้เวลานานนะเนี่ย นี่ไม่มีใครมาตีอีเวนต์เหมือนเราแล้ว เราตีคนเดียวฮะ ยาวไปยาวไปฮะตรงนี้ ตีคนเดียว อ่ะโอเคมี double เจนเดล <laughs> เป็น double เจนเดลข้างในฮะ โอเคฮะ 1%เป็นที่เรียบร้อย 0%แล้ว ขอละ ขออะไรดีๆหน่อย โอ้โห ตั้งนานได้รถแค่นิดเดียว คุ้มไหมครับเนี่ย โอเค ไป อัปเกรดนะ มา ไปแล้วกว่าจะทุบนะก็นานมากเลย โอเค เรียบร้อยฮะ อีก 1% ครับผม กล่องสุดท้ายของเรานะ ถ้ามากกว่านี้ไม่เปิดแล้วนานมาก โอ้ได้รถอะไรเนี่ยฮะ ได้รถเท็กซ่านะฮะ โอ้โห เก็บเงินหน่อยสิ หลักหมื่นเลยฮะ ทุบแต่ละอันนี้ได้หลักหมื่นเลย 21,000 21,000นะฮะ ไหน ดูสิ โอ้โห เป็นแสนเลยนะฮะ โอ้ สุดยอดเลย แต่มันก็เปิดนานจริงๆฮะ ไหนขอลองเปิดกล่องธรรมดาหน่อยดิ โอ้โห เราตีไม่กี่ทีก็ได้แล้วนี่ ได้รถมาฮะ โอ้โห 10 ต่อวินาทีนะฮะ ไหนลองเปิดอีกสักอัน อันสุดท้ายสิ อุ้ย รถอะไรเนี่ย ลิโม่ฮะ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลย ก็ ความภาคภูมิใจของเรามีแค่2อันนะฮะ <laughs> Lamborghini อยู่2เครื่องนะ สำหรับแบบนี้นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ เล่นนานมาก อย่าไปแอบซื้ออะไรที่มันอยู่ไกลๆนะฮะ ก็ซื้อไปทีละขั้นดีกว่านะ เพราะว่ากว่ามันจะเปิดได้ทีหนึ่งมันนานๆนะฮะ อย่างเราไปซื้ออันสุดท้ายก็กว่าจะได้มา แต่ละอันก็ใช้เป็นหลายนาทีพอควรนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ